สอนชงเมนูชาขวดละ สิบ บาทอย่างละเอียดเลยครับผมตกขวดละ สาม กว่าบาทเองนะครับใช้ชาตัวไหนที่ผสมออกมาแล้วให้มีทั้งความหอมและสีชาที่เข้มขึ้นน่ากินครับบอกวัตถุดิบที่ใช้อย่างละเอียดเลยครับผมว่าใช้ตัวไหนเท่าไหร่บ้างนะครับไม่ต้องไปเข้าคอร์สเรียนนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามพี่บิ๊กก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กด้วยนะครับผมชาตัวแรกเป็นชาตามือนะครับผมใช้อยู่ทั้งหมด ห้าสิบ กรัมครับจะได้ความหอมที่ละมุนแล้วก็กลมกล่อมนะครับพี่บิ๊กจะนำมาผสมกับชาตรา ห้าห้าห้า นะครับผมสูตรชาชักใส่ลงไป ห้าสิบ กรัมนะครับชาตัวนี้นะครับจะได้สีที่เข้มขึ้นนะครับแล้วก็มีความหอมฉบับสูตรชาชักทำให้ชาขวดละ สิบ บาทเนี่ยสีสวยขึ้นดูพรีเมียมขึ้นนะครับผมใส่ลงไปในกระป๋องชักชานะครับผมใครไม่มีก็ใช้เป็นเหยือกหรือว่าหม้อหรือว่าชามได้เลยนะครับจากนั้นให้ต้มน้ำสะอาดให้เดือดจัดเลยนะครับแล้วนำเอาน้ำร้อนมาตวง สองพัน มิลลิลิตรหรือว่า สอง ลิตรครับผมหรือ สองพัน กรัมครับจากนั้นนำมาเทใส่ใบชาแล้วก็คนสักเล็กน้อยครับเราจะพักให้ใบชาอมน้ำประมาณ สาม นาทีครับผมเมื่อครบ สาม นาทีแล้วก็นำมากรองด้วยถุงกรองชานะครับถุงกรองชาก่อนนำมาใช้ให้แช่น้ำร้อนจัดก่อนนะครับชักชากลับไปกลับมาประมาณ สี่ถึงห้า รอบได้เลยนะครับในการชักชาเนี่ยให้ยกถุงกรองขึ้นสูงๆหน่อยนะครับให้อากาศผ่านเข้าไปได้จะทำให้ชาของเราเนี่ยหอมมากขึ้นแล้วก็อากาศบริเวณใกล้เคียงก็จะหอมชามากเลยครับทุกคนจากนั้นก็บีบน้ำชาออกมานะครับขั้นตอนนี้ไม่ต้องบีบแรงมากจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะทำให้ชาฝาดหรือว่าชาขมได้ครับผมก็จะได้เป็นเบสชาไทยแล้วนะครับเราจะตวงเอาเบสชาไทยเนี่ย หนึ่งพันหกร้อย กรัมครับต่อมาเรามาปรุงรสชาติกันนะครับผมใส่ครีมเทียมดีมี่สีฟ้าลงไป หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมครับตามด้วยน้ำตาลทรายขาวของมิตรผล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมจากนั้นก็ผสมให้ครีมเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยละลายดีเลยนะครับผมตามด้วยนมข้นหวานของคาร์เนชั่น สองร้อย กรัมครับผมและก็นมข้นจืดของคาร์เนชั่นที่มีรูปไข่เจียวอยู่หน้าถุงหรือว่าอยู่หน้ากระป๋องนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เพื่อนๆจะเห็นไหมครับว่าถึงแม้เราจะทำขวดละสิบเนี่ยแต่พี่บิ๊กใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพมากๆเลยนะครับผมจากนั้นก็ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยก็จะได้แล้วนะครับชาไทยของเราแล้วพักไว้ให้อุ่นตัวก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาเทใส่ขวดนะครับผมใครที่อยากได้ชาที่หอมขึ้นนะครับก็นำมาชักกลับไปกลับมา สี่ถึงห้า รอบได้เลยครับเพราะชาวันนี้มีส่วนผสมของสูตรชาชักอยู่ด้วยครับผมขวดที่พี่บิ๊กใช้พี่บิ๊กใช้เป็นขวดขาวขุ่นปริมาณหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะครับเมื่อชาไทยอุ่นตัวดีแล้วก็เทใส่ขวดได้เลยครับผมจากนั้นก็เทให้ครบนะครับแล้วก็นำฝาปิดไปกดฝาให้แน่นเลยนะครับจากนั้นก็ปิดให้ครบทุกฝาเลยครับก่อนจะนำมากินให้แช่ในตู้เย็นช่องธรรมดานะครับหรือว่าถังน้ำแข็ง หนึ่งคืนจะทำให้ชาไทยเนี่ยมีความหอมเข้มข้นกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของรสชาตินะครับ สูตรพร้อมดื่มเนี่ยจะไม่ได้เข้มแล้วก็ไม่ได้หวานมากนะครับทุกคน สูตรนี้ก็คือจะมีรสชาติที่หวานกลางๆนะครับ มีความกลมกล่อมพร้อมดื่มได้เลยครับผม พี่บิ๊กคำนวณมาให้แล้วนะครับ รวมขวดแล้วนะครับตกขวดละ สามบาทจุดเก้าสิบหก สตางค์เองครับ ยังไม่รวมค่าสติกเกอร์แล้วก็ค่าไฟค่าอื่นๆนะครับ พี่บิ๊กทำสูตรนี้ขึ้นมานะครับ เผื่อใครอยากจะนำไปขายในราคาส่งก็สามารถส่งราคา เจ็ดแปด บาทได้เลยนะครับผม ใครที่อยากเพิ่มชาให้เข้มข้นกว่านี้ก็สามารถเพิ่มได้นะครับ เพราะว่าต้นทุนเนี่ยไม่ได้สูงนะครับปรับรสชาติได้ตามที่เราต้องการเลยครับผม และใครที่อยากได้ชาเขียวขวดละสิบนะครับเดี๋ยวพี่บิ๊กลงคลิปพรุ่งนี้แน่นอนครับผมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ดูได้เลยนะครับ